สวัสดีเพื่อนๆน้องๆทุกคนนะครับ เดี๋ยววันนี้มาลองเล่นเกม Free Fire บน OPPO Reno 4 นะครับในปี 2024 นะ ก็มีคนขอมา ไหวหรือเปล่า จริงๆผมบอกไปแล้วในคอมเมนต์นะครับว่าไหว แต่ก็เดี๋ยวมาลองเล่นให้ดู ตัวเครื่องมันรองรับบันทึกวิดีโอหน้าจอได้ด้วยนะครับผม แล้วก็สเปคเนี่ยจะเป็น Snapdragon 720 เลยนะ ตอนนี้ราคามือ 2 สภาพดีประมาณ 3,900 แล้วก็รุ่นนี้ที่ผมได้มาเป็นรุ่นแรม 8 นะครับผม PUBG ลื่น Free Fire ลื่นๆนะครับผม แล้วก็ตัวเครื่องมีโหมดเกมให้เราปรับเล่นเกมได้ลื่นขึ้น การตั้งค่านะครับผมเอาประมาณ 80 เลยทุกคน ส่วนการตั้งค่ากราฟิกนี่ปรับได้ระดับขั้นสูงหรือปรับสุดได้นะครับ นี่เปิดเงานะครับ คมชัดระดับขั้นสูงนะครับผม แล้วก็ Ocean นะครับ โหมด frame rate สูง เปิดได้หมด Snap 720 หน้าตอนนี้บอกเลยว่ายังลื่นๆนะครับ แล้วก็ยิ่งใครได้มาประมาณสัก 2,900 สภาพดีเล่นเกมได้เนี่ย บอกเลยว่าคุ้ม แต่เดี๋ยวไปลองเล่นให้ดูแล้วกันทุกคน
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
น่าจะสุ่มเจอบอทและน่าจะเจอคนสักตี้หนึ่งสองตี้นะครับผม touch screen ยังลื่นนะครับผม เปิดตัวมาไม่นานนะ ไม่กี่ปีเองนะครับ ตัวนี้ราคาเปิดตัวหลักหมื่น 1,900 เลยนะทุกคน แต่ตอนนี้หาซื้อได้ 3,900
ตามมา
กระโดดร่มไม่มีกระตุกนะครับ กราฟิกเงาเห็นเงา มีคนกระโดดลงมาด้านล่างหนึ่งคน โอ้โห ทดสอบทัชสกรีนทุกคน กว่าจะงัดขึ้นได้นะครับ ผมไม่ได้ปรับมุมมองอ่ะ น่าจะมีคนตรงนี้หนึ่งคนนะครับ เฮ้ย มาดิครับ นี่ เอ้า ยิงไปตั้งนานอยู่ดีๆก็น็อกนะครับผมอึ้งอยู่เมื่อกี้นึกว่ามันปั๊มยาอยู่นะเมื่อกี้นะครับ มันเหมือน delay อ่ะทุกคนน่าจะเป็นที่เน็ตผมนะทุกคน เพราะว่าเวลาผมไปเล่นกับเครื่องอื่นมัน delay อ่ะ ยิงเขาไปตั้งนานแล้วนะอยู่ดีๆเพิ่งน็อกนะครับหรือบางทีผมโดนยิงตายเงี้ย เฮ้ย อันนี้น่าจะบอทนะครับตัวนี้น่าจะบอททุกคนมายืนเก็บของเฉยเลย
ไปตรงนั้น Double kill.
นี่ต้องขออภัยด้วยนะ เน็ตมันโดนลด speed อ่ะเน็ตมันโดนลด speed นะครับจาก15เมกเหลือ10เมก แล้วจ่ายเพิ่มนะเป็น200กว่าบาทนะครับผมนี่งงเลยเน็ตค่ายทรูด้วย เน็ตสัญญาณมันไม่ค่อยดีอ่ะเน็ตค่ายเนี้ยนะ โอเคเก็บของเก็บอาวุธได้ลื่นไหลดี เก็บของก่อนซูม scope มีหน่วงนิดหน่อยนะครับ ซูม scope มีหน่วงนิดหน่อยทุกคน scope 4เลย
Triple kill.
ก็ลื่นไหลดีทุกคนใครที่แบบว่ากำลังหามือถือมาเล่นเกมพวก Free Fire Roblox แบบเนี้ยนะครับหรือ PUBG Reno 4 นะครับก็ยังถือว่าลื่นๆดีอยู่นะทุกคนยังลื่นนะแต่ก็ต้องไปดูสภาพนะถ้าใครที่ได้มามือสองนะครับ ถ้าสภาพมือสองมันใช้งานมาหนักเนี่ยมันก็อาจจะเล่นเกมอะไรไม่ค่อยลื่นนะครับแล้วก็ตัวเครื่องมันมีความร้อนนิดหน่อยอะเล่นแป๊บเดียวนะ เล่นแป๊บเดียวมีความร้อนนิดหน่อย ส่วนแบตเตอรี่นะครับที่ผมได้ลองใช้มาหลายอาทิตย์เลยนะครับก็ ยังอึดอยู่นะเครื่องที่ผมได้มายังอึดอยู่
ระวังด้วย ของอยู่นี่ อยากได้อ่ะ ขอบคุณนะ ของอยู่นี่ อยากได้อ่ะ ขอบคุณนะ ขอบคุณนะ พบศัตรูแล้ว
ตายแบบไก่ไปเลยทุกคนก็ขออภัยด้วยแล้วกันเนาะก็มาลองเล่นให้ดูนะครับก็ซูม scope มีหน่วงนิดหน่อยนะครับแล้วก็ตัวเครื่องมีความร้อนนิดนึงนะครับ แต่ก็เหมาะสำหรับคนที่มีงบใน rate ราคาประมาณ 3,000 3,900 นะครับแล้วอยากจะได้สเปคแรงหน่อย 720 Snapdragon 720 ก็ยังถือว่าแรงอยู่ทุกคนกับ OPPO Reno 4 แล้วก็ดีไซน์มันก็สวยเน้นกล้องเน้นดูหนังฟังเพลงทั่วไปนะครับในปี 2024 เนี่ยยังถือว่าคุ้มอยู่นะ